ดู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 กระต่าย โอ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ว้าว โอ้ย เกาปากข้าวบูมไปแล้ว โอ้โอ้ผิวสู้อ่ะ โดดสุดเลยอ่ะ โอ้โอ้อูที ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้ไปเกี่ยวข้าวสักสองไร่ที่ละ นาพี่ถมนะในป่าตาลนะครับผม ข้าวสะพานวัดหาอีกแล้วไปฮะไม่ไกลครับเพื่อนๆ ใกล้ๆ แหมโบสถ์สวยงามเสมอ โอ้ย นี่ฮะเขาข้าวมาขายกัน อืมเนี่ยเพื่อนดูงานเรา ข้าวโคตรดีเพื่อนเขาหนัก แม่เขาดีจริงๆนี่ฮะแน่นเลย ไป รถลากข้าวเรามาแล้วนะนู่นเดี๋ยวรถ เลิกแล้วเข้ามาเลยแหละทางแคบๆหน่อย อืม นี่ฮะซ้ายมือนะครับ หมาดุบันเนี่ย นี่เลย ดูเนี่ยจะได้อุ้มไหมไม่ถึงสองไร่นะฮะไร่กว่าเหมือนเดิม โอ้ไม่ ครับป่ากล้วยเลย โอ้โห รถจอดตรงนู้นก็ได้มั้ง กลับลำตรงบ้านตะโดก็ได้เนี่ย แอบแอบไว้ก็ได้ นะครับเดี๋ยวให้น้านันลง ค่าค่อนข้างดีนะ อันนี้เป็นสี่หนึ่ง สี่หนึ่งพวงนะครับ โอ้เดินไปเก็บเมื่อกี้ละมามีแต่กิ่งมงกิ่งไม้อะไรมาเต็มติดเต็มมาเลยนะฮะทางแคบหน่อย เหรอ มาของพี่ถมเนี่ย ก็ตาจ่อยเขาจะเอาอะ อะไรนะ ก็ตาน้อยเขาเสร็จกี่โมงอะ ทันวันนี้แหละก็กว่าหน่อยเป็นไรไปเรา เข้าเย็นหนุนเหรอ ก็เกี่ยวไปเลยงั้นน่ะ อ้าวอ้าว ใครอะ เออ ตะหลงโทรมาสั่งงานเพื่อนๆ ถามว่าไปอีกทันไหมอะไรไหมนะฮะ อ่ะโอเค ให้นานกลางอุ้มก่อน ไปครับเพื่อนๆให้นานๆเกี่ยวนะฮะนี่ ไหลดีจัด ที่ประมาณไร่กว่าหนึ่งไร่สองงานประมาณเนี้ยหนึ่งไร่สองงานสามงาน ไม่พอสองไร่แล้วนะ โอ้โหดูไหล แม่เจ้า โอ้โหไหลที่จริงๆ โอ้โหไหลสุดยอดเลย ข้าวก็ไม่หนานะแต่ดูแก่งนะครับ โอ้ ออกไปกลาง ไปเลยไปเลย ไปเลยลูดได้เลย ต้นไม้เยอะฮะ แหมเพื่อนดู รอบเดียว จะจบรอบแล้วฮะ ได้ข้าวมาประมาณ ห้าสิบสบายสบายเลย เดี๋ยวเพื่อนๆดูเดินเกี่ยวปกติดูไหลดิ อือ แม่คุณลุนช่อง ไหลดีจริงๆ เป็นอุ้มนะเนี่ยเพื่อนๆไล่ละเกียนเนียนๆกริบเลยนะฮะดูยังเหลือโอ้ ฟางค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะฮะ ไม่ได้กระทบอะไรนวลๆเนียนๆกันไปเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ดูสิ ก็ระวังลูกตาลอย่างเดียวแต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีลูกลูกยังไม่แก่นะฮะ ลูกตาลนี่ร้ายกว่าลูกมะพร้าว ร้ายกว่าเพราะอะไรมันเข้าไปได้ไงเพื่อนๆลูกมะพร้าวยังมีโอกาสหนีบติดอยู่ที่เกลียวหน้านะ ลูกตาลเข้าไปนี่ แจ่มแมวเลยฮะ ลืมล่ำเลยปอกเปลือกพร้อม ที่ลงที่รอบแตกระเบิด เจ้าของนาบอกไม่ต้องตีฟางเลยครับเพื่อนๆ แกจะจุดไฟมั้ง โอ้โห ฟางก็ดีข้าวก็ไหลดีครับ มา ไหลสะใจจริงๆครับเพื่อน อ่าเก็บเศษนิดนึง ดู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 กระต่ายกระต่าย โอ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ว้าว โอ้ย เกาปากข้าวบูมไปแล้ว โอ้โอ้ผิวสู้อ่ะ โดดสุดเลยอ่ะ โอ้โอ้อูที โดนเพื่อนก็ไปหากันอะไม่ทันหรอกบอกเลยกระต่ายป่าของแท้อันเนี้ย โดดยงยงยงเลย โอ้ ข้าวโผล่แล้วนะ อุ้มพอดีอ่ะถือว่าดีจัด โอ้ตาจ่อยไม่ทำงานเลยอะ ไม่วิ่งเลยตาจ่อยอะ แม่ข้าวดี นี่หาเผาๆเลยดูเลยเผาๆบางๆไม่น่าได้ดีเนาะรวงใหญ่ ได้ความแก่งเลย ดีป่ะค่ะตาจ่อยอะ หรือกี่ยาบานอีก มีทางเข้าแล้วเหรอ
อ่า
อืม
จะล้นเปิดเกี่ยวไปแล้วอ่ะ
อ๋อ โอ้ยไปจะขึ้นไปเกี่ยข้าว ข้าวแกงน้ำหนักดีครับ แหมนานๆทีจะเจอกระต่ายนะ หายากครับเดี๋ยวนี้ กระต่ายป่า เดี๋ยวมาเกี่ยวแถวนี้เดี๋ยวก็ต้องเจออีกเพื่อนๆเนี่ยงานผมทั้งนั้นเนี่ยฝากต้นตาลไปเนี่ยแล้วก็รู้อันนี้ก็ใช่ข้างหน้าแต่ยังเกี่ยวไม่ได้ ไปครับเทข้าวปลูกกันเป็นข้าวปลูกนะเพื่อนๆ โคตรดีอะพี่ถมทำ นาเนี่ยดีจริงๆได้ดีเลยเขาอะ นั่นเลี้ยวรถ จะล่วงเลยเรา โอเคเพื่อนเป็นนี้เป็นข้าวปลูกห้าสิบถัง ให้กะให้หน่อย
ไปซ้อมก่อนจะได้ครับผม
เออเหลือไว้ห้าสิบใช่ไหม ได้ ฮะ ไม่ไม่เอา ให้ยุบไปอีก ตอนนี้เหลือประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบ
พอแล้ว
ห้าสิบถังน้อยกว่านี้นะนั้น เชื่อดิ
เหลือนิดเดียวนะเนี่ย
เอาเฮ้ยนะ
ไว้เขาเขาปลูกไว้พอสวยแล้วนะ
เออเชื่อดิ เนี่ยครับเพื่อน ประมาณ ห้าสิบ อุ้ยร้อนโอ้ย อุ้ย ฮะ ก็เดี๋ยวเทเขาปลูกกันดิ ไปโอเคเพื่อนให้อนันต์ไปเทเขาปลูก เราก็เสร็จแล้วนะครับ อ๋อนี่นะฮะอันนี้เป็นข้าวปลูกนะครับ ไปโอเคเพื่อนเดี๋ยวไงจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมย้ายงานก่อนนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผม โอเคหมดเรียบร้อยฮะ